การเลี้ยงปลาเทโพในบ่อดิน ปลาเทโพเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งอยู่ในวงปลาสวายซึ่งรูปลักษณ์ของมันก็จะคล้ายปลาสวายที่เราคุ้นเคยกันมีส่วนหัวและจะงอยปากมนปากอยู่ค่อนไปทางด้านล่างรูปร่างป้อมสั้นปลาขนาดใหญ่มีลำตัวส่วนท้องลึกปลายครีบหลังครีบท้องและครีบก้นยื่นเป็นเส้นยาวเรียวจุดจำแนกที่ชัดเจนก็คือมีแต้มสีดำเห็นชัดเจนที่ฐานครีบอกตัวมีสีเทาคล้ำอมน้ำตาลมีขนาดประมาณโดยเฉลี่ย ห้าสิบ เซนติเมตร ใหญ่สุดได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร มีชื่อเรียกอื่นๆเช่น หูหมาด หูดำ ปลาปึ่ง เป็นต้น เป็นปลาที่นิยมบริโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนำมาปรุงเป็นแกงเทโพ มีการเพาะเลี้ยงในประเทศไทยมานานกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งจะนิยมเลี้ยงในกระชังและบ่อดิน โดยวันนี้ขอนำเสนอการเลี้ยงในบ่อดิน มีแนวทางดังต่อไปนี้ บ่อเลี้ยง บ่อเลี้ยงนั้นขนาดก็ตามพื้นที่ที่เรามี แต่หากเอาที่เหมาะก็ควรจะมีขนาดหนึ่งไร่ขึ้นไป จะได้เห็นผลลัพธ์ผลกำไรได้ชัดเจน มีความลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร หากเป็นบ่อใหม่ก็เตรียมบ่อเหมือนการเลี้ยงปลาทั่วไป คือหากดินและน้ำมีค่า พี เอช ที่ต่ำกว่า หกจุดห้า จะต้องใช้ปูนขาวหว่านให้ทั่วบ่อในอัตรา สี่สิบถึงหกสิบ กิโลกรัมต่อไร่ เพื่อปรับสภาพดินและน้ำ จากนั้นก็เติมน้ำเข้าบ่อให้ได้ระดับ สิบ เซนติเมตรและทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ แล้วค่อยใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์ แล้วเพิ่มน้ำให้ได้ระดับ ห้าสิบ เซนติเมตร ทิ้งไว้อีกประมาณ สามถึงห้า วัน น้ำในบ่อก็จะเริ่มมีสีเขียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีอาหารธรรมชาติเกิดขึ้นภายในบ่อเลี้ยงแล้ว จากนั้นก็เพิ่มน้ำให้ได้ระดับที่ต้องการ คือประมาณ หนึ่ง เมตรถึง หนึ่งจุดห้า เมตร บ่อเลี้ยงก็พร้อมที่จะปล่อยลูกปลาลงไปเลี้ยงได้ หากเป็นบ่อเก่าหรือบ่อที่เคยผ่านการเลี้ยงปลามาแล้ว การเตรียมบ่อก็จะเริ่มจากการจับปลาในบ่อออกให้หมด กำจัดวัชพืชและพันไม้น้ำต่างๆออกสูบน้ำออกให้แห้ง แล้วตากแดดทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน ลอกเลนสีดำที่ส่งกลิ่นเหม็นออกให้มากที่สุด ใส่ปูนขาวในอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ เพื่อฆ่าเชื้อโรค พยาธิ และปรับสภาพความเป็นกรดของดิน จากนั้นก็จะตากบ่อทิ้งไว้อีกหนึ่งสัปดาห์ แล้วจึงเริ่มเติมน้ำเข้าบ่อ และใส่ปุ๋ยเหมือนกับบ่อที่ขุดใหม่ อย่างไรก็ตาม ในระหว่างการเติมน้ำเข้าบ่อทุกครั้ง ควรจะกรองด้วยตะแกรงหรืออวนตาที เพื่อป้องกันศัตรูปลาเข้าไปในบ่อเลี้ยงด้วย พันธุ์ปลาและอัตราการปล่อย พันธุ์ปลาเทโพหรือลูกปลาเทโพนั้นสามารถสอบถามได้ที่กรมประมงใกล้บ้าน หรือฟาร์มเอกชนต่างๆ ซึ่งปัจจุบันมีรายละเอียดในสื่อโซเชียลออนไลน์ จึงช่วยให้สะดวกขึ้นในการค้นหา โดยพันธุ์ปลาที่จะนำมาเลี้ยงนั้นควรคัดปลาที่สมบูรณ์ไม่มีแผลตาไม่บอดปราศจากโรคนอกจากนี้ก็ต้องคัดปลาที่มีขนาดไล่เลี่ยกันเพราะถ้าปล่อยปลาที่มีขนาดตัวแตกต่างกันมากมาลงเลี้ยงร่วมกันปลาที่มีขนาดโตกว่าจะแย่งอาหารจากปลาตัวเล็กหรือทำร้ายกันได้และเมื่อถึงเวลาจับขายทำให้มีปัญหาเรื่องขนาดของปลาไม่สม่ำเสมอไม่เท่ากันอาจจะถูกกดราคาได้ขนาดลูกพันธุ์ปลาที่นำมาปล่อยลงเลี้ยงควรจะมีขนาดค่อนข้างโตคือประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วซึ่งจะมีเปอร์เซ็นต์รอดที่สูงกว่าขนาดเล็กโดยปล่อยในอัตรา สองถึงสาม ตัวต่อตารางเมตรบ่อหนึ่งไร่ก็จะปล่อยลูกปลาประมาณ สามพันห้าร้อยถึงสี่พัน ตัวทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณและคุณภาพของอาหารที่ใช้เลี้ยงอาหาร ปลาเทโพเป็นปลาที่กินอาหารง่ายเหมือนสวายกินได้ทั้งเนื้อสัตว์และพืชผักรวมไปถึงอาหารเม็ดปลาดุกซึ่งหากมีทุนจะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดปลาดุกไปจุดโตก็ได้ซึ่งก็จะเริ่มจากอาหารปลาดุกเม็ดเล็กโตขึ้นมาหน่อยก็จะขยับเป็นเม็ดกลางและตามด้วยปลาดุกเม็ดใหญ่ไปจนจับขายแต่ถ้าหากจะประหยัดค่าอาหารเม็ดเพื่อเพิ่มกำไรก็สามารถนำอาหารปลาดุกผสมกับรำปั้นเป็นก้อนให้กินเพื่อลดต้นทุนค่าอาหารเม็ดนอกจากนี้ก็สามารถจะใช้รำปลาป่นปลายข้าวเศษผักต่างๆเช่นผักบุ้งผักกาดใช้โปรยให้ปลากินสดๆส่วนรำจะใช้คลุกกับน้ำข้าวที่เย็นแล้วหรือถ้าปนกับผักและปลาป่นได้ก็ยิ่งดีคลุกเคล้าให้เข้ากันปั้นเป็นก้อนแล้วโยนให้ปลากินส่วนปลาข้าวนั้นก็จะเอามาต้มให้สุกแล้วนำมาปนกับผักหรือปลาป่นแต่ผักและปลาป่นไม่ต้องต้มปั้นเป็นก้อนโยนให้ปลากินนอกเหนือไปจากนี้พวกกากถั่วเหลืองกากมะพร้าวเศษเนื้อหอยทุบไส้เดือนเศษปลาที่หาได้ในพื้นที่ก็สามารถนำมาให้กินได้เช่นกันปลาเทโพถือได้ว่าเป็นปลาที่กินทุกอย่างเลยก็ว่าได้โดยจะให้สองมื้อเช้าและเย็นระยะเวลาการเลี้ยง การเลี้ยงปลาเทโพในบ่อดินจะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือนก็จะมีขนาด หนึ่ง กิโลไปจนถึง หนึ่ง กิโลครึ่งซึ่งเป็นขนาดที่จำหน่ายได้ในท้องตลาดทั่วๆไปหรือหากอยากได้ราคาสูงก็เลี้ยงต่อไปอีกเป็นปลาขนาดที่โตขึ้นประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมต่อตัวซึ่งก็จะเลี้ยงไปประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปีก็จะได้ราคาที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับปลาสวายราคาปลาเทโพในตลาดนั้นจะอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทการเลี้ยงปลาเทโพในปัจจุบันนั้นปริมาณผู้เลี้ยงถือว่าอย่างน้อยเมื่อเทียบกับปลาสวายจึงเป็นช่องทางที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่คิดจะเลี้ยงปลาชนิดนี้ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำเสนอไปจะเป็นช่องทางให้ท่านที่สนใจนั้นนำไปต่อยอดกันได้นะครับสวัสดีครับ